ก็เป็นการประชุม ประจำเดือนครั้งที่ 1/2565 พอดีท่านผู้อำนวยการติดราชการด่วนนะครับที่ ศาลากลาง ท่านก็เลยได้มอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่เป็นประธาน ในการเปิดการประชุม นะครับตามวาระ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับกับบุคลากรใหม่ของเรา อันนี้จะอยู่ในวาระการประชุมนะครับของฝ่ายบุคคลนะของงานบุคคล นะครับก็ยินดีต้อนรับทั้ง3ท่านนะแต่ท่านหนึ่งได้ลา ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับก็เหลือ2ท่านสักครู่นี้ ก็ยินดีต้อนรับนะครับถือว่ามาเป็น บุคลากรของโรงเรียนที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับมาเราก็เห็นแล้วแหละนะครับมาในช่วงของมีกิจกรรมพอดี นะคุณครูเราทั้งสองท่านนะครับหรือว่าน้องสองท่านก็ได้ช่วยงานกับกลุ่มสาระนะครับได้อย่างเข้มแข็งนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะมาเป็นเพียงอัตราจ้าง แต่ก็ขอให้ทำหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับเช่นครูประจำการ สิ่งไหนที่ เรายังต้องปรับตัวหรือว่าทำในสิ่งที่ทางโรงเรียน เราจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งระบบทั้งทุกฝ่าย ของทางโรงเรียนนะครับก็ขอให้คุณครูทั้งสองท่าน นะครับได้ศึกษา แล้วก็สอบถามจากคุณครูในกลุ่มสาระนะครับพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฝึกประสบการณ์ตามเจตนาที่ ตั้งใจนะมาเพื่อที่จะมาหาประสบการณ์แล้วก็ไปศึกษาต่อ แล้วก็ขอ ยินดีต้อนรับแล้วก็อวยพรให้สมหวังอย่างที่ตั้งใจทุกประการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเข้าสู่นะครับเรื่องที่วาระที่1นะครับเรื่องที่ประธานสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ซึ่งการเตรียมการในเรื่องของการ รอรับการประเมินนั้นนะครับเราก็เตรียมมาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่งวันเวลาที่เรารอคอยก็กำหนดมา ทุกขณะทุกขณะนะจนกว่าจะถึงวันที่ 25 ซึ่งเดี๋ยวทางงานวิชาการครับแล้วก็มีเพื่อนครูเราอีกหลายๆท่านนะครับได้เป็นแม่งานนะได้เป็นผู้ประสานงานนะในการเตรียมงานเดี๋ยวคุณครูนำกำหนดการรูปแบบในการนำเสนอ นะการเตรียมความพร้อมนะครับเราต้องมีการซ้อมกันแล้วแหละนะครับเราจะซ้อมวันไหนอะไรให้กับเพื่อนครูเราได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ชื่นชมกันนะครับก็คือขอบคุณ นะครับคุณครูเราในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ เราได้จัดกิจกรรมร่วมมือนะครับ จากเพื่อนครูแล้วก็นักเรียน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การสืบสานหรือว่าการ เดินทางไกลของลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด นะครับที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ นะครับ ตามที่เราคาดหวังไว้นะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไป แต่การจัดกิจกรรมของเราก็สามารถที่จะปรับลดย่อ นะครับตามสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกระดับชั้นเลยภายในปีต่อไปนะครับ ก็ขอให้นำสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาอยู่ในช่วงของการสรุปรายงานการจัดกิจกรรมนะครับ